สวัสดีค่ะ opuan โรงงานขนมขายถูกที่สุดนะคะมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี รับไปขายได้กำไรดีแน่นอนนะคะ เพราะเราการันตีราคาถูกที่สุด รับไปนะคะในราคาชิ้นละ 1 บาท ชิ้นละ 1 บาทนะคะ รับไปขายได้เลยนะ หรือจะรับไปทานเองก็ได้นะคะ บอกเลยว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ราคาถูกที่สุดแบบนี้นะคะ นี่ เรามีขนมให้เลือกหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งขนมเค้กกล้วยหอม เนื้อนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีแครกเกอร์ทุเรียนทอดค่ะ บอกเลยว่าโอ้ยทุเรียนมาแบบว่ายกสวนกันเลยนะคะ และแครกเกอร์สอดไส้ทุเรียนไส้แบบแน่นมากเลยนะคะ และมีแครกเกอร์ขนุนทอดไปด้วยพิเศษสุดๆเลยนะ พร้อมกับข้าวแตนหน้าต่างๆนะคะ และมีขนมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับไปขายนะคะ นี่ 1 บาทรับไปขายได้เลย สามารถอัพชิ้นละ 2-5 บาทได้เลยนะ บอกเลยว่าได้กำไรเน้นๆแน่นอนเลยนะคะ ขายง่ายนี่ค่ะ จะไปขายตามร้านคาเฟ่ก็ได้ ร้านขายของชำก็ได้นะ หรือจะไปโพสต์ขายออนไลน์ก็ได้ ขายง่ายแน่นอนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แพ็กเกจจิ้งแบบนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ เราใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันหอมอร่อยรับไปทานหรือรับไปขายก็อยู่ได้นานนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถนี่ทำโลโก้แบรนด์ให้ลูกค้าได้ด้วย อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าเขาได้จัดมานะคะ นี่ค่ะ เอาไปวางขายตามร้านก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สามารถใส่เบอร์หรือไลน์ของลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นซื้อกับเราไปนะคะ ได้ราคาถูกที่สุดนะ นี่ได้ราคาถูกที่สุดและอยู่ได้นานนะคะ เราแพ็คพร้อมทำแบรนด์ให้ลูกค้าเลย นี่ ลูกค้าแกะกล่องคือเอาไปวางขายได้เลยนะ นี่ค่ะ นี่คือลูกค้ารับไปนะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพ็กเกจจิ้งใหม่นะ คือนี่สั่งที่เราครบจบค่ะ สั่งที่เราครบจบนี่ค่ะ เราทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะรับขนมไปขาย หรืออยากจะรับไปทานนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือสนใจนี่ค่ะ จะทำแบรนด์ขนมของตัวเองนะคะ ก็สามารถสั่งมาได้เลยนะคะ ติดต่อที่ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ